ฉันรักเธอคนเดียว รักฉันหมดใจที่มี ไม่มีปิดบัง อย่ามาถาม ว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวัง เจ็บช้ำมากี่หนกัน อยากรู้ไหม รักเธอเท่าไร รักฉันหมดลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียว อย่าถามว่าเคยรักใคร ผู้จากนี้ไป ฉันมีแต่เธอเสมอ อย่าโปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันคำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ รักเธอ จริงๆมองลึกลงไป ที่ใจ ฉัน ก็ข้างในนั้นมี เพียงเธอ อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าไร รักฉันหมดลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น แต่ถ้าเธอ จะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ แต่ขออย่างเดียวอย่าถามว่าใครรักใคร ผู้ชายนี้ไป ฉันมีแต่เธอเส มอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันคำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ รักเธอ จริงๆแค่ขออย่างเดียวอย่าโทษว่าใคร รักใครเพราะจากนี้ไป จะมีแต่เธอ เสมอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันคำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ รักเธอ จริงๆโปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันคำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ รักเธอ รักเธอจริงๆ
จบเงี้ยนะ ขอบคุณเสียงตบมือด้วยครับใครตบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวย ทุกๆครั้งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แสดงว่าเล่นหวยกันทุกคนนะฮะ
อ่า
<laughs> เอาไม่ใช่
ใช่เพราะว่าคนที่ตบมือนี่จะถูกหวยกันเป็นแถวเลยนะครับผม ตบก่อนรวยก่อนนะฮะ
ขอบคุณฮะ
ตบทีหลังค่อยๆรวยนะฮะ ไม่ตบนี่เป็นเศรษฐีไม่นานแล้วที่ไหนเพราะเป็นคนไม่เล่นหวย
เอา อันนี้น่าจะจริง
ใช่ครับ
นะครับอยู่กับพวกเราเรื่อยๆนะครับเราระหว่างรอพิธีการรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายรูปเสร็จนะครับใครยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับเชิญด้านหน้าได้นะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่หน้ามันแล้วนะฮะตอนนี้ ยืนถ่ายรูปหน้ามันแล้ว แต่เราบนเวทีก็หน้ามันแล้ว นะครับ
กำลังอร่อยเลยนะ
เผื่อใครอยากจะฟังเพลงอะไรนะครับขอขึ้นมาได้นะพวกเรานะครับเป็นสบายๆสไตล์ เพื่อนเจ้าบ่าวแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
นะฮะเราพร้อมจะเล่นให้ทุกท่านฟัง
ครับผม ใช่
อย่าขอเพลงอกหักกันแล้วกัน
ชื่นชอบเพลงไหนอยากฟังเพลงไหนนะครับผม
ใช่ไหม
ลองเก็บกันไว้ในใจ
เดี๋ยว แล้วเราจะรู้ได้ไง นะครับเมื่อกี้เราเล่นเพลงเมื่อกี้ปุ๊บเขาตบมือกันแสดงว่าเราเริ่มอยู่ในยุคนั้น
อ่า
ยุคอะไรนะ90
90ไหมครับอะไรนะฮะ
รักแรกพบ
อ่า
ได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
สักครู่จำไม่ได้
90นะ90เรามั่นใจใช่ไหมครับว่าเพลงเมื่อกี้ที่เราเล่น90เนาะ90โอเค
วันลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป ให้ถึง ฝากหัวใจพี่ลอยออกไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง แต่สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตึงเพอรำพึงรำพันถึงแม่ ดวงน้อย การดวงดาวนั้นแดงกว่าไทยใจไม่จมแทบพันสุดาดวงไทยและดวงตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยออกไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง แต่สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตึงเพอรำพึงรำพันถึงแม่ ดวงน้อย การดวงดาวนั้นแดงกว่าไทยใจไม่จมแทบพันสุดาดวงไทยและดวงตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง การดวงดาวนั้นแดงกว่าไทยใจไม่จมแทบพันสุดาดวงไทยและดวงตาดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ ไปถึง
สบายดีหรือเปล่า X Y Z
เมื่อกี้มีขอ
90 90
เอา
90
อันนี้
เมื่อ
ไม่รู้ว่า9จริงไหม
กี้ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ถ้าขอลองตาเธอครับ90
ไปดีหรือเปล่า ที่เขาว่าเคยรู้ ดูจะไม่อยู่ แต่ดูว่ามองหา หายไปเลย ไม่เคยวนคืนมา หายไปนานกับกาลเวลา สบายดีหรือเปล่า เราไปถึงไหน เจอพบเพื่อนใหม่ ใจมันในไฟ ก็เพราะเวลา ที่เราได้พบกันก็แล้วเวลา ที่พาเราจากกันจะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีไม่เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า ก็อาจจะลืมเดินไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากให้เธอโชคดี พร้อมกัน จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีไม่เวลาจะบอกลา เพื่อนเก่า ก็อาจจะลืมเดินไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากให้เธอโชคดี
พี่ครับเพลงคอยครับ คอยแต่เธอ
ของใครอ่ะ
เดี๋ยวผมกดให้นะ ผมลืมชื่อศิลปิน
อะไร
ขอโทษครับ
ชื่อเพลงคอยเหรอ
ครับชื่อเพลงคอยครับของจรัลอะไรไม่ได้เพลงเก่าแล้วด้วย
จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีไม่เวลาจะบอกลา เพื่อนเก่า ก็อาจจะลืมเดินไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากให้เธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีไม่เวลาจะบอกลา เพื่อนเก่า ก็อาจจะลืมเดินไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากให้เธอโชคดี
เพราะอะไรครับพี่ ฮะ เพราะอะไร เพราะอะไร ครับผม ตั้งเหรอ ครับผม E minor นะพี่ ครับผม
โทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาอ่อนล้า กับเพื่อนเก่า กับเพื่อนเก่า ไม่ลืมกันไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากให้เธอโชคดี โทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะอ่อนล้า เพื่อนเก่ากับเพื่อนเก่า อาจจะลืมเธอไปก็ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากให้เธอโชคดี
แม่จะถ่ายรูปก็ไม่บอกโอ้
ขอบคุณนะครับ
ย
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ผม ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นะครับอยากมีรูปแค่นั้นเอง เสียดาย เอาอีกรูปนึงขออีกรูปนึงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว มารวมกันเลยครับ นี่
ขอตากล้อง
เดี๋ยว
พี่
แขกเขาก็งงกันไอ้วงดนตรีทำไมมันอยู่ดีก็เงียบ
แล้วแขกแกก็ทำมือตามอย่างนี้ด้วย
นะครับใกล้เข้าสู่พิธีการแล้วนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมเราจะได้พบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ครับผม เดี๋ยวสักครู่แน่นอนนะครับ
รอสักครู่นะครับตอนนี้ลงเครื่องมาแล้วนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
เพิ่งจะลงเครื่องแล้วก็นั่งรถตู้จากอะไรนะ
ดอนเมืองนะครับ
ดอนเมืองมานี่นะเนี่ย
ได้ข่าวว่าแอร์เอเชีย late ไป8 ชั่วโมงนะฮะ ครับอยู่กับพวกเราอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วกันนะครับ
เธอเคยถามกับฉัน ฉันรักเธอก็อยากจะรู้รักเพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
ที่กลับไปคิดไปคน คิดมากมายไม่เจอ คำตอบ ยัง อะไรนะอะไรนะ
ยังมีที่มา
เหตุผลใดๆแต่ตัวฉันเพียงรู้ได้เป็นสุขใจ อยู่เพียงใด ว่า ก็อาจจะฟังอะไรเหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน ว่า หรือว่าเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันลา เธอ จะหาเหตุผล สักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ เลยไม่พอตัวฉันมาเจอ ดีงาม ก็อาจจะฟังอะไรเหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน รักกัน เลยเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันลาเธอ ก็อาจจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ เลยไม่พอตัวฉันมาเจอ จะสิ่งดีงาม ตั้งแต่เมื่อฉันพบเธอ ได้เจอจะสิ่งดีงาม ตั้งแต่เมื่อฉันพบเธอ ให้เธอ ทุกสิ่งดีงาม ช่วงนี้เราจะเข้าสู่พิธีการสักครู่ด้วยกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
อ่ะนะครับ ก็ เข้าสู่ช่วงนะครับ เปิดตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าว
อ่าฮะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวได้พบเจอแน่นอนกับบ่าวสาวนะครับ
อันนี้ชื่อพิธีกร
เดี๋ยวเชิญคุณพิธีกรด้วยกันนะครับ
สาวสวยของเรานะครับ อ่ะขอยกหน้าที่ให้พิธีกรครับผม
ส่งเสียงตบมือให้กับพิธีกรหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณวงดนตรีนะคะ ไม่ทราบชื่อวงบอยแบนด์อะไรคะ
วงสี่ภาคครับผม
วงอะไรนะคะ
วงสี่ภาคครับ
วง
คือมาจากสี่ภาคนี่แหละ
ใช่ใช่เนาะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และในค่ำคืนนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงฉลองมงคลสมรสในวันนี้นะคะ ระหว่างคุณบีและคุณโอ๊ตค่ะคู่บ่าวสาวนะคะ สุดสวยสุดหล่อของเราในค่ำคืนนี้ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทั้งคู่ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสนะคะด้วยพิธีแรกอันประกอบไปด้วยพิธีนะคะเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่มีความมงคลให้กับชีวิตคู่ของคู่บ่าวสาวนะคะ ทุกท่านคะทุกท่านคงอยากพบกับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้แล้วใช่ไหมคะ อยากพบกับคู่บ่าวสาวแล้วหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับคู่บ่าวสาว วันนี้อยากให้ทุกท่านได้รับชมวิดีโอ Presentation ความน่ารักและความประทับใจของคู่บ่าวสาวเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ